คำพิพากษาเกี่ยวกับ การบรรยายฟ้อง ไม่ครบองค์ประกอบความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกเจ็ดเก้าสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางสาวออ่าง โจทก์ นางชอช้าง จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้อง ขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายยามาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยยี่สิบแปด สามร้อยเก้าสิบสาม พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีไม่มีมูล พิพากษายกฟ้อง โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายืน โจทก์ฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษา ศาลชั้นต้นอนุญาตให้ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ประการแรกว่า โจทก์บรรยายฟ้องความผิดฐานหมิ่นประมาท โดยการโฆษณา ครบองค์ประกอบความผิด ตามประมวลกฎหมายยามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด หรือไม่ โจทก์บรรยายฟ้องว่าจำเลยดูหมิ่นซึ่งหน้าด้วยการ พิมพ์ข้อความ สรุปทิป พาไปขำนะคะ ลงในโปรแกรมไลน์ อันเป็นการใส่ความโจทก์ซึ่งหน้า ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายต้องอับอาย ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง ถูกเหยียดหยาม การกระทำของจำเลยเป็นการใส่ความโจทก์ต่อสมาชิกในกลุ่ม ซึ่งเป็นบุคคลที่สาม ที่เห็นข้อความของจำเลย ก็ย่อมจะเข้าใจว่าโจทก์เป็นคนนิสัยไม่ดี เป็นคนชั่ว ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยยี่สิบแปด สามร้อยเก้าสิบสาม เห็นว่า ฟ้องโจทก์มิได้บรรยาย ว่าจำเลยหมิ่นประมาทโจทก์อันเป็นการกระทำ โดยการโฆษณา ซึ่งเป็นองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด จึงเป็นฟ้องที่ไม่ครบองค์ประกอบความผิด คำฟ้องของโจทก์ในความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด เป็นคำฟ้องที่ไม่ชอบ ด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อนุ ห้า ฎีกาของโจทก์ในข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ประการต่อไปว่า ความผิดฐานหมิ่นประมาท และฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยเก้าสิบสาม ต้องห้าม อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง ตามที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งวินิจฉัยหรือไม่เห็นว่า คดีอาญาเรื่องใด ที่จะต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงหรือไม่นั้น ต้องพิจารณาโทษ ตามที่บัญญัติไว้ สำหรับข้อหาแต่ละกระทงความผิดเป็นสำคัญ เมื่อความผิดในกระทงนั้นมีความผิดหลายบทรวมอยู่ด้วย ถ้าบทหนักไม่ต้องห้าม ก็ถือว่าทุกบทไม่ต้องห้าม คดีนี้ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกระทำผิดฐานหมิ่นประมาท ฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า และฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยเก้าสิบสาม พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ อนุ หนึ่ง เห็นได้ว่า เป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท เมื่อความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ อนุ หนึ่ง ซึ่งเป็นกฎหมาย บทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ไม่ต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวิ ดังนั้น แม้นความผิดฐานหมิ่นประมาทมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับก็ย่อม ไม่ต้องห้ามอุทธรณ์ ในปัญหาข้อเท็จจริงด้วย ที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งไม่รับวินิจฉัยอุทธรณ์ของโจทก์ในความผิดฐานดังกล่าวนั้น เป็นการไม่ชอบ ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย และฎีกาและศาลฎีกาเห็นสมควรที่จะวินิจฉัยไปเสียทีเดียวในประเด็นความผิดที่โจทก์ฎีกาว่า คดีโจทก์มีมูลในความผิดฐานหมิ่นประมาท และฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยเก้าสิบสาม หรือไม่ โดยไม่จำต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งวินิจฉัยปัญหาดังกล่าวก่อน เมื่อโจทก์เบิกความในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง โดยไม่ได้ยืนยันว่าข้อความตามคำฟ้องมีข้อความใดบ้าง ที่เป็นเท็จ หรือที่ถูกต้องความจริงและเป็นเช่นไร เมื่อพิจารณาข้อความตามคำฟ้องแล้วมีลักษณะเชิงเปรียบเทียบ และข้อความบางตอนกล่าวในทำนองเสียดสี ยังฟังไม่ได้ว่าเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามโจทก์ หรือเป็นการใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง เมื่อคดีฟังได้เช่นนี้การกระทำของจำเลยจึงไม่มีมูลความผิด ฐานหมิ่นประมาท และฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยเก้าสิบสาม ฎีกาของโจทก์ในข้อนี้ฟังไม่ขึ้น มีปัญหาต้องวิจัยตามฎีกาของโจทก์ประการสุดท้ายว่า คดีโจทก์มีมูลในความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ อนุหนึ่ง หรือไม่ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกระทำผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ อนุหนึ่งเดิม แต่ระหว่างพิจารณาของศาลฎีกาได้มีพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด ให้ยกเลิกความในมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา สิบสี่ ผู้ใด กระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อนุหนึ่ง โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน อันไม่ใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่ง มาตรา สิบสี่ อนุหนึ่งที่แก้ไขใหม่ใช้กับกรณี การกระทำโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ต หรือทางออนไลน์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมหรือเป็นเท็จ ที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช้กับกรณีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อเป็นการใส่ความผู้อื่น โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ซึ่ง มีบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายอาญาระบุไว้ว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้ว การกระทำของจำเลยตามฟ้องจึงไม่มีมูลเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ อนุหนึ่งที่แก้ไขใหม่อีกต่อไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสอง วรรคสอง ที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายกฟ้องโจทก์มานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผล ฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้นทุกข้อ พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตราสอง บุคคล จะต้องรับโทษในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำการอันกฎหมาย ที่ใช้ในขณะกระทำนั้นบัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ และโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดนั้น ต้องเป็นโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมาย มาตราสอง วรรคสอง ถ้าตามบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง การกระทำเช่นนั้น ไม่เป็นความผิดต่อไป ให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด และถ้ามีและถ้าได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้ว ก็ให้ถือว่าผู้นั้น ไม่เคย ต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้น ถ้ารับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสาร ภาพวาด ภาพระบายสี ภาพยนตร์ ภาพหรือตัวอักษร ที่ทำให้ปรากฏไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ แผ่นเสียง หรือสิ่งบันทึกเสียง บันทึกภาพ หรือบันทึกอักษร กระทำโดยการกระจายเสียง หรือกระจายภาพ หรือโดยกระทำป่าวประกาศด้วยวิธีอื่น ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยเก้าสิบสาม ผู้ใด ดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ฟ้อง ต้องทำเป็นหนังสือและมีอนุห้า การกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยได้กระทำผิด ข้อเท็จจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลาและสถานที่ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆ อีกทั้งบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องได้พอสมควร เท่าที่จะให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดี ในคดีหมิ่นประมาท ถ้อยคำพูด หนังสือ ภาพขีดเขียน หรือสิ่งอื่นอันเกี่ยวกับข้อหมิ่นประมาท ให้กล่าวไว้โดยบริบูรณ์หรือติดมาท้ายฟ้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวิ ห้ามมิให้อุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นในปัญหาข้อเท็จจริง ในคดีซึ่งอัตราโทษอย่างสูงตามที่กฎหมายกำหนดไว้ให้จำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เว้นแต่กรณีต่อไปนี้ ให้จำเลยอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงได้ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวิอนุหนึ่ง จำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก หรือให้ลงโทษกักขังแทนโทษจำคุก มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวิอนุสอง จำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก แต่ศาลรอการลงโทษไว้ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวิอนุสาม ศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิด แต่รอการกำหนดโทษไว้หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทวิอนุสี่ จำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษปรับเกิน หนึ่งพัน บาท